โอเค สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่สวนไผ่ตรงลืมแล้งนะที่บ้านสวนธนาคารดิน เราพา แฟนเพจเพื่อนๆทุกคนอ่ะมาดูวิธีการตอนกิ่งไผ่ของเรา นะว่าเราตอนแบบไหนเป็นถึงได้เป็นกิ่งที่ไปจัดส่งให้เพื่อนในแต่ละรอบที่เราถ่ายภาพไปโชว์ให้ดูเนาะ มาเข้ามาดูเลย จะได้ เผื่อใครเก็บวิธีนี้ไปใช้ด้วยเนาะ นี่ เห็นแล้วเห็นในภาพอาจจะงงใช่ไหมว่าทำไม อันนี้มันหน่อไม้ชัดๆเลยมึงตอนอะไร <laughs> นี่ นี่คือวิธีการตอนกิ่งของเราทุกคนเราเรียกนี่ว่ากิ่งแยกนะ กิ่งแยกนี่จะเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรเป็นผลพลอยได้จากการตัดยอดไผ่นะเออเราสังเกตนี่เราจะตัดยอดไผ่เห็นไหมถอยไปดูอีกทีนึง เออไผ่เราจะไม่สูงสังเกตไหมนี่ เนี่ยคนเนี่ยสูงร้อยหกสิบสองนะเนี่ยกิ่งไผ่อยู่แค่นี้ประมาณร้อยห้าสิบนี่อันนี้ก็สูงขึ้นไปอีกนิดนึงเป็นร้อยหกสิบเจ็ดสิบนะโดยประมาณนี่ ไม่มีนะข้างบนไม่มียอดอันนี้เป็นกิ่งนะไม่ใช่ยอดไผ่นะ มาทำไมใกล้ทีนี้ กิ่งแยกอันนี้เราเรียกกิ่งแยกเออกิ่งแยกนี้เป็นผลพลอยได้ของการตัดยอดเนาะพอเราตัดยอดแล้วเราจะเหลือกิ่งแขนงไว้แค่สองกิ่งซึ่งกิ่งข้างล่างนี้เราก็จัดการตอนขายไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนถ้าไม่ตอนขายเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้นี่ หักไปขายก็ได้เออ หักไปขายเป็นเขาเรียกอะไรขายแขนงไผ่เป็นแขนงสดเนาะแต่เราตอนไงทุกคนถ้าตอนปุ๊บมูลค่ามันก็จะต่างกันนะ แล้วจะทำให้กอไผ่โล่ง แพนกล้องไปทางนู้นหน่อยมันโล่งเห็นไหมมันโล่งหมดเลย เออทำไมสวนไผ่เราถึงโล่งทำไมสวนไผ่เราถึงสวยทำไมสวนไผ่เราถึงน่าอยู่ <laughs> อ่าโอเคมาหันกลับมาทีนี้ นี่ เราตอนตั้งแต่ประมาณเอ่อเขาเรียกอะไรกิ่งแยกนี้ ยังอ่อนๆอยู่เลยนะทุกคนคือเอาไปทุบแกงก็ได้เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยแต่ว่าเราใช้เป็นกิ่งตอนเป็นกิ่งแยก เขาเรียกกิ่งแยกแล้วก็เป็นกิ่งตอนที่เวลาออกรากแล้วกิ่งจะแข็งแรงมาก ก็คือ ทิ้งไว้ในตุ้มแบบนี้เนาะเลื่อยลงมาทิ้งไว้ในตุ้มนี้ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยเนาะส่งไปต่างประเทศเป็นเดือน ก็ก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้นะไม่ตายต้องบอกงี้เออแต่ถ้าเป็นกิ่งแขนงตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ามันจะไม่แข็งแรงเท่าเนาะ ต้องบอกงี้ต้องใช้ต้องใช้คำว่าไม่แข็งแรงเท่านะเพราะกิ่งแขนงนี่เหมือนถ้าขาดความชื้นปุ๊บมันจะเขาเรียกอะไรวูบแล้วก็แห้งนะเร็วกว่ากิ่งแยกของเรา ฉะนั้นนี่คือวิธีการตอนกิ่งที่ ทำให้กิ่งพันธุ์ที่ได้ไปแข็งแรงสมบูรณ์มากอ่ะแล้วมาดูวิธีการออกราก แงนแงนแงนกล้องนิดนึงได้ไหม เห็นไหมเห็นไหม
ได้ค่ะ
นี่นะ เห็นไหมกิ่งยังไม่แก่เลย มันออกรากแล้วไม่ได้เลื่อยนะทุกคนเอาตุ้มนี้มาห่อเลยนะ เออตุ้มนี่เหมือนมัดข้าวต้มออนตอนแอนแตน <laughs> ต้องบอกเห็นไหม หนึ่งต้นมันตอนได้เยอะนะ พอเราเลื่อยนี่ออกไปบางทีมันมีตายอยู่ข้างบนเนาะมันก็แตกขึ้นมาอีกก็คือหนึ่งต้นนี้กิ่งแยกมันสามารถออกได้ แปด กิ่งถึงสิบเอ็ดกิ่งมากสุดเลยนะที่เราสามารถทำได้เนาะในแต่ละต้นไม่เกี่ยวกับกิ่งหลักนี่นะ อ่าโอเคก็ มามาอธิบายเบื้องต้นเนาะเดี๋ยววิธีการตอน เราจะลงให้เพื่อนได้ดูอีกรอบนึง แต่จริงๆเราก็ลงให้ดูทุกปีนะวิธีการตอนกิ่งแยกของเรานะเดี๋ยวนี้เราพามาดูอีกรอบนึงสำหรับแฟนเพจที่มาติดตามใหม่ ปีที่แล้วเนาะเออปีที่แล้วอาจจะยังไม่ได้ลงจำไม่ได้ นั่นแหละหรือว่ามาติดตามใหม่ๆเลยเนี่ยเพราะว่าเราเพิ่งครบ สองหมื่นซับไปเมื่อวานนะเออรู้สึกว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยมาเร็วมากในระยะสองสามเดือนเนี่ย มาเพิ่มหนึ่งหมื่น คนฉะนั้น นี่เป็นวิธีการตอนนะถ้าไม่เคยเห็นที่ไหนก็ เออเป็นวิธีที่แนะนำให้ไปใช้ดูใครที่ปลูกไผ่ตรงลืมแล้งที่สั่งจากเราไปปลูกแล้วสองปีสามปีก็ช่างเพราะเราขายต้นพันธุ์นี้มาแปดปีแล้วเออ ใครที่มีผลผลิตแล้วมีกิ่งพร้อมตอน ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้ใครที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วทำได้เลยก็ไปทำเลยแต่ใครที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวเราจะลงคลิปการตอนกิ่งแยกให้ดูอีกทีนึงนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละมันยาว <laughs> บ๊ายบายมืดแล้วด้วย